วิธีแก้ปัญหาขึ้นจอดำดูไม่ได้ขึ้นช่องรายการเข้ารหัสแบบนี้นะครับสำหรับกล่องรับสัญญาณดาวเทียมของ PSI ทุกรุ่นนะครับ ก็ให้เรากดตามนี้เลยนะครับ กดปุ่มเมนูที่รีโมทนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนมาที่คำว่าเครื่องมือ จากนั้นกดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาที่อัปเกรดทางดาวเทียมนะครับ กดปุ่มตกลงที่รีโมทหรือว่าปุ่มโอเค จากนั้นเลื่อนมาที่คำว่าเริ่ม แล้วก็กดตกลงอีกครั้งนะครับ จากนั้นเครื่องก็จะถามว่ายืนยันที่จะอัปเกรดหรือไม่ เราก็กดตกลงเข้าไปนะครับ แล้วเราก็รอจนกว่าจะโหลดเสร็จ ซึ่งจะใช้เวลาสักประมาณไม่เกิน 5 นาที ในขั้นตอนนี้เราห้ามถอดปลั๊กห้ามปิดเครื่องเด็ดขาดเลยนะครับ ไม่นั้นเครื่องของเราก็จะเสียไปเลย ให้เรารอจนกว่าเครื่องจะอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อโหลดซอฟต์แวร์แล้วเครื่องก็จะทำการบันทึกในตอนนี้ห้ามปิดเครื่องเลย ในตอนที่เราอัปเกรดจริงๆ มันไม่ได้เร็วแบบในคลิปนะครับ ในคลิปผมเร่งเวลาเอานะครับ เร่ง speed คลิปเอา เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วเครื่องก็จะปิดและเปิดขึ้นมาใหม่อัตโนมัตินะครับในตอนต้นคลิปก่อนที่ผมจะอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะเปิดช่อง 7 นะครับ เป็นรายการเข้ารหัสแบบนี้นะครับ มาตอนนี้นะครับก็สามารถดูได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์และก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกับkoyutdiy ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆจากช่องkoyutdiy นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆท่านอื่นๆได้รู้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็มีบอลโลกนะครับ ก็บางท่านอาจจะไม่ได้ดู เพราะว่าช่องดูไม่ได้เข้ารหัสแบบนี้นะครับ จอดำก็ฝากแชร์ฝากบอกต่อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ